สีลังวิโส ทะเย สาธุ แก้ไขเองทุกอย่างเนี่ยปัญญาทุกอย่างเราเรียนรู้ในภายนอกและหายใจเข้าเป็นปัจจุบันหายใจออกเป็นปัจจุบันรวม มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต บุญเนี่ยถ้าเราได้แล้วเนี่ย เป็นเครื่องชำระชะล้างบาปมลทินกิเลสเป็นผู้ที่มีบุญมีกุศล ถ้าเรายังทำไม่ได้นะให้จริงใจ ข้อสำคัญการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีองค์ธรรมปฏิบัติอยู่สองอย่างนะปัจจุบันรู้ตรงที่เรามีลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะเราตามและเครื่องบอกตอบสนองเราให้เราได้สิ่งที่จะเป็นไปโดยอาการที่แล้วก็มีตัววิญญาณวิญญาณเนี่ยเกิดที่ตาตารู้ทางวิญญาณนะหมายถึงว่าตาภาวนาตัวเนี้ยนะคือตัวแยกแล้วถ้าอะไรงั้นมันก็จะรวมรู้แล้วรู้แบบไม่รู้เนี่ย
มือรับกระดิ่งเลยนะครับส่งนะครับแสดงความจงรักภักดีนะครับ ส่งกระดิ่ง ครับก็ซุ้มกระดิ่งนะครับ
ขอให้ลดความเร็วลงนะคะ เราจะผ่านซุ้มกันแบบช้าๆ ค่อยๆไปคันนะคะ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เวลารอบซุ้มระฆังนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะช้าๆนะคะ ไปอย่างช้าๆนะคะ ด้านหน้านะคะ เรายังมีจุดให้น้ำนะคะ